สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเสียงของ G Nine นะครับเนื่องจากวันนี้มีกิจกรรมแจกแผ่นเสียงหรือว่าเสียงพูดในเกมนั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับทุกคนก็สามารถทำได้ฟรีนะสำหรับใครที่มีเวลาเล่นนะครับส่วนผมมีเวลาเล่นน้อยเอาเป็นว่าซื้อเอาเลยแล้วกันนะครับส่วนกิจกรรมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแจกให้ครบตามจำนวนที่แลกได้หรือเปล่านะครับอย่างเสียงของ G Nine เนี่ยก็ใช้เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญในการแลกนะครับหากทำกิจกรรมจนครบแล้วแต่ว่าเหรียญในการแลกนี้ไม่พอนะครับแน่นอนว่าก็ต้องไปสุ่มเพิ่มหรือว่าไปซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยจะใช้ทั้งหมดกี่ ยู ซี นะครับ ผมจะสุ่มจากคูปองส่วนลดก่อนนะครับถ้าใครไม่มีคูปองส่วนลดเนี่ยอาจจะจ่ายเต็มนะ ผมจะมีคูปองส่วนลดแปดสิบ หกสิบ แล้วก็ยี่สิบ ยู ซี นะครับก็จะใช้คูปองให้หมดก่อนนะ ตอนนี้คูปองเราหมดแล้วนะครับเราก็จะกดทีละห้าสิบนะ ไม่กล้าสุ่มเยอะครับกลัวได้เกินนะสุ่มทีไรนี้ได้เกินทุกทีนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะได้เหรียญมาครบแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาเกินด้วยนะ ได้เกินมายี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับผมก็จะสะสมไว้เฉพาะเสียงของคนไทยนะครับไม่แน่ใจว่าคนไหนเป็นคนไทยบ้างนะน่าจะมีแค่ G Nine ใช่ไหมที่เป็นคนไทย ถ้าเอาเสียงต่างชาติมาด้วยนี้น่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับเอาเป็นว่าแลกแค่เสียงไทยพอนะครับก็คือเสียงของ G Nine นั่นเองนะครับสำหรับเสียงของ G Nine นะครับผมใช้ ยู ซี สุ่มไปทั้งหมด สามพันเก้าสิบ ยู ซี นะครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็อยู่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับถ้าสุ่มเอาแบบไม่ทำกิจกรรมเลยก็ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่มีเวลาเล่นหรือเล่นเกมอยู่แล้วทุกวันนะครับก็แนะนำให้ทำกิจกรรมเอาดีกว่านะครับถ้าเหรียญไม่พอก็ค่อยมาสุ่มเพิ่มหรือว่ามาซื้อเพิ่มอีกทีนะครับน่าจะถูกกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ G Nine กันดีกว่านะครับสำหรับมาร์คสากลนะครับเสียงของ G Nine ใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้เฉพาะเสียงพูดในไทยนะครับหรือว่าตรงที่เป็นรูปไมค์นะ อันดับแรกเดี๋ยวเราหาเสียงของ G Nine ก่อนนะครับ โอเคเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวลุยเอง เดี๋ยวคุ้มกันให้ ลุยกันเลย เดี๋ยวระวังหลังให้ ระวังถูกซุ่มโจมตี เล่นที่ปลอดภัย ทุกคนรวมตัว ช่วยด้วย แยกกัน เข้าไปในห้อง ชาร์จ คุ้มกันให้หน่อย ขอปืนหน่อย มีคน อย่ายิง หมอบลง อย่าเพิ่งรีบ ก้มต่ำ ก้มลง มีคนอยู่ข้างหน้า มีปืนนะ รอก่อน ฉีกไปทางซ้าย ฉีกไปทางขวา พวกมันกำลังมา ยิงตัวไกลก่อน ทุกคนเล็งไปที่ตัวหัวหน้า โจมตีที่จุดอ่อน ถอยกลับมาตั้งหลักก่อน ถอยออกมา ไปตรงจุด mark รีบเข้าวงเร็ว หารถเร็ว มารวมกันที่นี่ ถอยก่อน เก็บ airdrop ไปกันก่อนเดี๋ยวหารถเอง ตรงเข้าไปเลย ขึ้นรถ ข้างหน้าอันตราย จอดรถขวางสะพานไว้ อยู่ข้างหลังฉัน เดี๋ยวขับเอง ปล่อย airdrop ไป หาที่กำบัง เล่นตามขอบวง พวกมันกำลังมา มารวมเข้าบ้านก่อน พวกมันกำลังมา มารวมที่นี่กันเร็ว เข้าบ้านก่อน ป้องกันพื้นที่ตรงนี้ไว้ หยุดก่อน อย่าเพิ่งขยับ ทำได้ดีมาก ขอโทษ ไม่เป็นไร หยุดอย่าเพิ่งยิง ทีมเดียวกัน ระวังรอบๆด้วย ขอยาหน่อย ขอกระสุนหน่อย มีกระสุนนะ ขอ scope หน่อย อย่าเพิ่งยิง ไปกินไก่กัน เข้าวงแล้วปั๊มยา เข้าวงแล้วหมอบไว้ เชื่อใจฉันได้ เจอของแล้ว มียานะ มี scope นะ เปิดไมค์กันหน่อย โอเค ไม่นะ ขอบคุณ คนล้ม หลบให้ได้ ช่วยด้วย กำลังถูกล้อม ฉันถูกยิง ทางนี้
สำหรับเสียงของ G Nine ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เป็นเสียงแบบ real ๆนะครับ ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรือว่าแอปเบลอะไรนะครับ เป็นเสียงพูดแบบ real ๆตามสไตล์ของ G Nine เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็มีเพื่อนออกไปหนึ่งคนนะครับ อีกสองคนเขาไม่ออกนะ เราก็ลุยตามที่มีเลยนะครับ และช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนหรือว่าดึกๆนะครับ แล้วจะเจอแต่ตี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับเกมนี้เราตามเบอร์สองมานะครับ เบอร์สองเขาน่าจะรู้นะ ว่าตรงกลาง map เนี่ยตี้ตึงเยอะนะครับ เขาก็เลือกที่จะลงขอบ map แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีคนลงนะครับ เราก็สามารถฟาร์มได้แบบสบายเลยนะครับสำหรับช่วงต้นเกมนะครับ เวลาสุ่มตี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับ บางตี้ก็เน้นฟาร์มนะครับ เก็บ rank ฟาร์มสบายๆแบบนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะแต่บางตี้นี้โดดบวกอย่างเดียวเลยนะครับ การสุ่มตี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้วงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าวงกันเลยดีกว่านะ สำหรับ skin รถนะครับ เราก็ยังใช้เป็น skin ของแมคลาเรนนะ ยังไม่มีเคอร์นิเซกเหมือนคนอื่นเขานะครับ เอาเป็นว่าไม่เติมแล้วกันนะ สำหรับ PUBG Mobile ผมก็เติมไปหลายแสนแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้เติม PUBG New State บ้างดีกว่านะครับ รอดู PUBG New State เปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเปิดให้เล่นจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่าทาง PUBG New State ก็เลื่อนมาหลายรอบแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเลื่อนอีกหรือเปล่านะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะ เห็นว่าจะเปิดให้เล่นจริงๆวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ในกรณีที่ไม่ได้เลื่อนนะ ถ้าเลื่อนก็น่าจะยาวออกไปอีกนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่โคตรเสียเปรียบเลยนะครับ ตอนนี้เราไม่มีหมวกกันน็อกนะครับ เพราะว่าโดนตัวในวงยิงแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะหาวิธีแก้เกมนะครับ หรือว่าหาวิธีเข้าวงนะ ตอนนี้ได้ยินเสียงปืนจากในวงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขายิงเพื่อนเราหรือเปล่านะ แต่เรายังไม่เห็นตำแหน่งใครเลยนะครับ ในขณะที่เรากำลังรอวงบีบนะครับ แนะนำให้อัดยาน้ำให้เต็มหลอดเลยนะครับ มันจะได้วิ่งเร็วนะ ถ้าเราโดนยิงนะครับ มันก็จะฮิวเลือดให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้เราโดนดักอยู่ทางเข้าวงนะครับ เราไม่สามารถเข้าทางตรงได้ หรือว่าเข้าทางขวาได้นะครับ เพราะศัตรูอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวเราจะปิดสโมกนะครับ แล้วก็วิ่งชิดขอบวงไปทางซ้ายนะ เพื่อนเราก็ขยับไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดนล็อกนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งชิดไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเอาสโมกอีกสักลูกแล้วกันนะ อันนี้ปาให้เพื่อนนะครับ พอสโมกขึ้น เดี๋ยวเราวิ่งเลยนะครับ โอเค วิ่งเลยครับ นี่ไง มีคนยิงเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราหลบกระสุนก่อนนะ ถ้าเรานอนเขาจะยิงเรายากนะครับ หรือเขาจะมองไม่เห็นเรานั่นเองนะ เอาซะเจ็บเลยนะครับ แต่ถ้าโดนหัวนี้อาจตายได้นะครับ เราปั๊มยาเสร็จนี้เรายิงสวนได้เลยนะครับ ถ้าไม่ยิงสวนเพื่อนจะเข้าวงไม่ได้นะ โอเค น็อกไปหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนเราจะไม่วิ่งนะ อ้าว เพื่อนเราน็อกวงนะครับ เพื่อนน่าจะวิ่งก่อนนะเมื่อกี้ อ่า ถ้าวงเล็กนะครับ จะชุบไม่ได้เลยนะ ในลิวิกวงแรงมากนะครับ ถ้าเราไปชุบนี้อาจตายคู่ได้นะครับ ดังนั้นต้องมีคนเสียสละในกรณีที่เพื่อนเราเข้าวงไม่ทันนะครับสำหรับโค้ดความไวนะครับ ผมก็ยังใช้โค้ดเดิมอยู่นะ ก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยไม่ได้เปิดช่วยเล็งและก็ไจโรนะครับ เวลาเราไม่มีหมวกนะครับ เราต้องเล่นแบบยิงแล้วหลบนะ ปืนเมื่อกี้ถ้าเขายิงโดนหัวเรานี่คือตายในนัดเดียวเลยนะครับ อ้าว เพื่อนเรา เพื่อนเราเข้าวงได้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาเข้าไปลึกเกินนะ เดี๋ยวเราดูหมวกตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราโดนลากไปแล้วนะครับ โอ้โห คนนี้ของเขาเยอะมากเลยนะครับ น่าจะฟาร์มมา full นะ อ่า อีกกระบอกหนึ่งเดี๋ยวเราเล่นเป็น เอ็ม จี สาม แล้วกันนะครับ sniper คาน่าจะไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าปืน เอ็ม จี สาม เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากเวลาเราโดนลุมนะครับ เพราะเป็นปืนที่ยิงโคตรเร็วเลยนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าเราเขายิงกันอยู่สองตี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นตี้แจมนะครับ หรือว่าเป็นมือที่สามนะ นั่นไง เห็นแล้วคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราหาที่เหมาะๆก่อนนะ เฮ้ย <laughs> เห็นไหมเขามีเยอะนะครับ เรายืนยิงโล่งๆไม่ได้นะ ตอนนี้มีสองคนอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เขาน่าจะชุบกันอยู่นะ เดี๋ยวเราปั๊มยาเสร็จเดี๋ยวซ้ำให้เขานะครับ อ้าว เมื่อกี้โดนแค่คนชุบนะครับ ไม่โดนคนที่น็อกนะ ได้หนึ่งคิวเองนะครับ ตอนนี้เหลือทางซ้ายเราแค่สองคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดเช็คนะครับ เราปาระเบิดไปไม่โดนนะ เพราะว่าเขาอยู่หินซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะง้างระเบิดแล้วก็ปาใส่หินซ้ายนะ เอาวิ่งเฉยนะครับ เมื่อกี้พลาดตรงง้างระเบิดนานไปหน่อยนะครับ ยิงไม่ทันนะ เอาเพื่อนของเขามาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวยิงก่อนนะ โอเค น็อกไปหนึ่งนะ ตอนนี้เขาเหลือหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดยัดก่อนถึงจะวิ่งเข้าชาร์จนะครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เขาเล่น เอ เค นะ แต่ปืนเราลั่นไวกว่านั่นเองนะครับ สำหรับแผนที่ในลิวิกนะครับ ยิ่งแรงสูงตอนกลางคืนมันก็ยิ่งตึงมากนะครับ ก็แนะนำให้เล่นขอบวงนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบบวกนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ